วันที่ 9 มิถุนายนของทุกปีนะครับเป็นวันอานันทมหิดลนะครับหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 8 นะครับผู้ทรงมีคุณูปการต่อวงการแพทย์และการศึกษา เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงปวงชนชาวไทยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
9 มิถุนายน คือวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่ 8 บิดาแห่งการแพทย์ไทย ตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย ล้วนเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน พระองค์ทรงให้ความสำคัญถึงปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ ทรงต้องการให้มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ผลิตแพทย์เพิ่มมากขึ้น ให้เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชน ซึ่งในขณะนั้นประเทศไทยยังมีการศึกษาด้านการแพทย์อยู่เพียงแห่งเดียวเท่านั้น คือศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยมหิดล ต่อมาพระองค์ทรงพระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งปัจจุบันคือคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นโรงเรียนแพทย์แห่งที่2ของประเทศไทย เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ และช่วยเหลือป้องกันรักษาประชาชนให้ห่างหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ปวงชนชาวไทยต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ที่ได้สร้างคุณูปการต่อวงการแพทย์และการศึกษา ที่ช่วยอำนวยประโยชน์สุขให้แก่ประชาชน ได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงร่วมใจน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน โดยถือเอาวันที่ 9 มิถุนายนของทุกๆปี เป็นวันอานันทมหิดล